สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทำต้มจืดฟักใส่ไก่นะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ปกติแฟนจะทำกับข้าวนะครับ แต่วันนี้แฟนทำโอทีนะครับ แล้ววันนี้ผมหยุดก็เลย อยากจะลองทำกับข้าวไป เซอร์ไพรส์แฟนซะหน่อย อันนี้ก็ ปีกบนไก่นะครับ อื่นก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ ก็ล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับ อย่าถือว่ามา สอนเลยนะครับ ถือว่าวันนี้มา ลองทำดูแล้วกัน ถ้าหลังจากคลิปนี้แล้วไม่เห็นผมมาทำกับข้าวอย่างอื่นอีกก็แสดงว่ารสชาติใช้ไม่ได้นะครับ ล้างไก่สะอาดนะครับ แล้วก็นี่ฟักนะครับ ซื้อทั้งไก่ทั้งฟักซื้อมาจากโลตัสนะครับ หลังจากน้ำเดือดก็นี่ครับ คนอ ก้อน อยากทำเยอะนะครับ ต้องการความเข้มข้นใช้3ก้อนเลยนะครับ จะรสไก่รสหมูก็แล้วแต่ใครจะชอบรสไหนนะครับ ส่วนผมเลือกรสหมูนะครับ ชอบรสหมู แล้วก็คนให้ละลายนะครับ น้ำเดือดแล้วก็เติมไก่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดแบบ แง้มไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็มาล้าง ฟักให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนทำการปอกเปลือกนะครับ เนี่ยครับฟักซื้อจากโลตัสนะครับ ผมจะเลือกที่มีสีเขียวสดนะครับ มั่นใจว่าฟักอ่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบากเอาเม็ดมันออกนะครับ ก็คือกินต้มไปทั้งเม็ดได้เลยนะครับ ฝานเปลือกเสร็จก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาหั่นฟักให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หลังจากผ่าแล้วผมก็จะดูเม็ดของฟักนะครับว่ามันเป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ต้องจิกดูด้วยครับ ถ้าเป็นสีขาวแล้วก็จิกลงไปแบบง่ายๆ ก็แสดงว่าฟักยังอ่อนอยู่ เราก็สามารถต้มกินทั้งเมล็ดได้เลยนะครับ ถ้าเมล็ดออกสีเหลืองๆแล้วก็แข็งอันนั้นต้องขูดทิ้งนะครับ ไม่งั้นต้มไปมันจะ หืนนะครับ กินไม่ได้นะครับ นี่จำแฟนมาอีกทีนะครับ ผักชีเก็บไว้นานเกินนะครับ เหี่ยวแล้วครับ ใบกับต้นไม่น่าจะใช้ได้นะครับ ต้องทิ้งแล้วครับ แต่รากก็ยังใช้ได้ก่อนอื่นต้องล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็มาขูดเอาดินออกซะหน่อยนะครับ ค่อยล้างรากผักชีแล้วก็ล้างมีดล้างเขียงสะอาดอีกรอบหนึ่ง นี้ทุบให้รากมันแตกแล้วเราค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จริงรากผักชีต้องใส่ตั้งแต่ก่อนแรกๆนะครับ ก่อนใส่ไก่ลงไปนะครับ แต่ผมจำผิดนะครับ ครับ ไก่เริ่มใกล้จะสุกก็เติมฟักลงไปนะครับ แรกๆก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ พอเดือดก็ลดไฟลง หรืออ่อนๆถึงปานกลางแล้วก็แง้มๆฝาหน่อย10 นาทีนะครับ จะสังเกตจะเห็นว่าฟักสุกแล้วนะครับ ลองชิมดูสักหน่อยนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันจืดไปก็เติมรสดีสักหน่อยนะครับ ลองชิมดูสักนิดนึงก่อน แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ ก็ปิดเตาแก๊ส นี่ครับ ที่ผมชอบที่สุดก็คือ กินกับข้าวสวยแบบนี้ครับ ตักราดข้าวเลยนะครับ แฟนกลับมาไม่รู้จะทานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้คลิปเดียวแล้วหายไปเลยก็แสดงว่าทานไม่ได้นะครับ ครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ